มาออกแล้ว ขณะนี้ เคนนี่เป็นตัวนำรอดมารวยเป็นตัวที่สองมาคุณอ๋อยที่สามถัดไปเป็นโบนัสและมีบุญคุณ ที่ไปสามขณะนี้ เคนนี่ยังเป็นตัวนำรอดมารวยเป็นตัวที่สอง มาคุณอ๋อยที่สาม ไปสิวทางตรงขณะนี้ เคนนี่ยังเป็นตัวนำรอดมารวยเป็นตัวที่สอง มาคุณอ๋อยที่สาม ถัดไปเป็นโบนัสขณะนี้ เคนนี่เป็นตัวนำ ขณะนี้เคนนี่เป็นตัวนำมาคุณอ๋อยเป็นตัวที่สองรอดมารวยที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่ 9 เคนนี่หมายเลข2ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง1นาที 2.74 วินาที มาคุณอ๋อยหมายเลข4ชนะที่ 2 เวลาวิ่ง1นาที 2.97 วินาที รอดมารวยหมายเลข1ชนะที่ 3 เวลาวิ่ง1นาที 3.21 วินาที